ชูเสื้อแล้วครับทางการแอนเดอร์เซนลาคริสตัลพาเลสหวนซบเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม 30 ล้านปอนด์ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลือกเติมแนวรับด้วยคนคุ้นเคย หลังคว้าโยอาคิมอันเดอร์เซนเซนเตอร์แบ็กของคริสตัลพาเลสกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ในราคา 30 ล้านปอนด์โดยเจ้าสัวน้อยกำลังต้องการกองหลังคนใหม่ เมื่อโทซินอาดาราบิโอโยและทีมรีมต่างอำลาสโมสรไปแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นทำให้แอนเดอร์เซนกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กคนที่ 2 ที่ย้ายซบฟูแล่มสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ต่อจากคอเก้คูเอนกาที่ย้ายมาจากบียาเรอัลเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเล็กน้อยนะ แน่นอนผมรู้จักสโมสร ผมรู้จักฟูแล่มเล่นในแนวไหน ผมรู้จักนักเตะหลายคน ผมรู้จักสตาฟเลยไม่จำเป็นต้องมีใครโน้มน้าวผม เพราะผมทราบหลายสิ่งดีอยู่แล้ว อันเดอร์เซนกล่าวนะครับสำหรับอันเดอร์เซนย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับฟูแล่มหนแรกในรูปแบบของการยืมตัว